มนุษย์ต้องการพลังงานเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน พลังงานได้มาจากอาหารที่เรารับประทาน ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อมีการเผาผลาญที่ดี เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป อาหารจะถูกลำเลียงเข้าสู่ระบบย่อยอาหาร ที่มีหน้าที่แปลงสภาพอาหารให้กลายเป็นพลังงาน แต่อาหารที่ผ่านระบบย่อยอาหารก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้เป็นพลังงานซะทั้งหมด ทำให้มีอาหารบางส่วนที่ตกค้าง หากปล่อยทิ้งไว้อาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายของเรา จึงต้องมีการกำจัดออก เพื่อให้เกิดการเผาผลาญที่ดี รถยนต์ก็ต้องการพลังงานเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเช่นกัน นั่นคือน้ำมัน ซึ่งเปรียบเหมือนอาหารของรถยนต์ น้ำมันที่ดีต้องช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เทครอนเป็นสารที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาเพื่อเป็นพลังงานสะอาดให้กับเครื่องยนต์ เหมือนการล้างพิษให้เครื่องยนต์โดยช่วยทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆที่สำคัญของเครื่องยนต์ เช่น หัวฉีดและวาล์วไอดี โดยลดการสะสมของคราบสกปรกบนชิ้นส่วนที่สำคัญนั้นๆ เปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใช้น้ำมันเทครอน จะเห็นได้ว่าความสะอาดของเครื่องยนต์นั้นต่างกันอย่างชัดเจน เครื่องยนต์จึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพช่วยให้ประหยัดน้ำมัน เหมือนมีผู้ช่วยดูแลรักษาสุขภาพรถยนต์ของเรา สิ่งแวดล้อม ตัวเราและคนที่เรารัก ทำให้เรามั่นใจมีความสุขในทุกการเดินทาง เติมน้ำมันคาลเท็กซ์ที่ผสมสารเทครอนได้ที่ปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ทุกสาขา